ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยันอ่างเก็บน้ำยังรับน้ำได้อีกจำนวนมากค่ะ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธนวัฒน์ เรืองเดช หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ตามที่ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ขณะนี้มีปริมาณฝนตกลงมามากในส่วนพื้นที่ด้านล่างของอ่างเก็บน้ำ พื้นที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์และอำเภอทับสแก ส่วนพื้นที่อื่นๆตกในปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลาง สำหรับในส่วนอ่างเก็บน้ำยางชุม อำเภอกุยบุรี และเขื่อนปราณบุรี อำเภอปราณบุรี มีปริมาณฝนตกลงมามากในพื้นที่เหนืออ่างเก็บน้ำสลับกับตกลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางเหนือทุกอ่างเก็บน้ำ โดยขณะนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทุกอ่างค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังสามารถรับน้ำได้อีกจำนวนมาก โดยได้มีการดำเนินการประสานแจ้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอำเภอ และขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนหากเกิดสถานการณ์ขึ้น โดยมีแนวโน้มจะมีฝนตกต่อเนื่องเล็กน้อยถึงปานกลาง และตกหนักในบางพื้นที่ในวันนี้ จึงขอให้หน่วยงานและประชาชนเฝ้าระวังพร้อมกับเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น